วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็น macbook นะคะ รุ่น macbookpro นะคะ เรามาเปิดให้ดูกันนะคะ โอเค อ้าวคอมหาย ไม่ใช่นะคะ กลับด้านอยู่ นี่ macbookpro นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก็ค่อยๆเปิดออกมา ปึ๊บ นี่นะคะ เจ้า macbook นะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดให้ดูกันนะคะ อันนี้เปิดใช้งานไปแล้วนะคะ แต่ว่าอยากมารีวิวให้ดูว่าเจ้าตัว macbookpro รุ่นนี้เนี่ยมีอะไร มาใหม่บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะคะ ปึ๊บ มาถึงก็อีกด้านหนึ่ง <laughs> ด้านนี้นะคะ ดูระยะเวลานะคะในการ บูตนะคะ เร็วมาก นี่นะคะ พอเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เขาบอกว่ามีลูกเล่นใหม่ก็คือตรงแถบนี้นะคะ มันจะเป็น ทัชสกรีนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้กันดูกันนะคะ นี่ มาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แถบนี้นะคะ เจ้าแถบนี้นะคะ ทัชบาร์นี่นะคะ สามารถ ปรับแสงได้ เพิ่มความสว่างลดความสว่างใช้เราไม่ต้องไปหาปุ่มนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ เสียงนะคะ ปิดเสียง เปิดเสียง เพิ่มเสียง นี่นะคะ ปุ่มนี้นะคะ ง่ายไหม เล่นเพลง กด play กด stop ได้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหน้าการใช้งาน นะคะ ปิดไปก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ออกมาเป็นหน้า นี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ การใช้งานนี่เร็วมาก เดี๋ยวเราลอง ปิดให้ดูกันนะคะ ปึ๊บไปที่ชัตดาวน์ กดปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ปิดเรียบร้อยแล้วง่ายมากเลยเห็นไหมคะ รวดเร็วมากค่ะสำหรับกับคนที่ต้องการใช้งานไปนะคะ ออปชันเสริมก็จะมีเป็นพวกเมาส์นะคะ ตัวนี้เป็นเมาส์ของ Apple เหมือนกัน ชื่อว่า Magic Mouse นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ เมาส์ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ ใช้การชาร์จแบตเอานะคะ ใช้หัวชาร์จ iPhone เลยค่ะ เสียบไป ชาร์จเหมือนชาร์จมือถือทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็การใช้งานนี่แบบเหมือนเราใช้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงเนี้ยใช้เหมือนกันเลย สะดวกมากค่ะ เยี่ยมมาก ตัวที่เราซื้อเพิ่มนะคะ จากใน macbook ก็จะมีตัว Office ค่ะ ก็จะมี Word Excel PowerPoint ให้นะคะ แล้วก็จะมีตัว หัวต่อนะคะ ได้6อย่างเลยนะคะ นี่ เป็นฮับ ตัวนี้ราคาจะ 2,900 บาท นี่ค่ะ โอนไฟล์ถ่ายข้อมูลได้เร็วมากเลยค่ะ แล้วก็มีตัวเราก็ซื้อ Apple Care เพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือนะคะ คู่มือต่างๆ ก็สติกเกอร์มาให้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาดูนะคะ รับรองว่าจะถูกใจแน่นอน แล้วก็น้ำหนักนะคะ เบามาก เบามากค่ะ นี่ถือด้วยมือเดียวนะคะ เบามากจริงๆ แล้วก็บางมากด้วยค่ะ เขาจะมีหัวอันนี้มาให้2หัวนะคะ ไม่มีหัวต่อ USB นะคะ เราถึงต้องซื้อตัวฮับเพิ่มนะคะ บางมากค่ะ ดูสิบางกว่ามืออีกอะ ใครสนใจก็ลองไปหา ซื้อมาเล่นกันดูนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็พบกับคลิปใหม่ๆได้เรื่อยๆเลย วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ